ค่อยมั่นใจรถข้างหลังเลยว่ามันจะชนเราไหม น่ากลัวไปหมดเลย
ฮัลโหลป๊าป๊า
ว่า
หนูไปรอบางนานะ
ทำไมบางนามาโรงพยาบาลก่อน
ไปโรงพยาบาล
ป้าไม่จะบอกตอนเนี้ย
โอเคได้เลยไปโรงพยาบาลโอเคครับ
ป้าบอกว่าตอนนี้บวยปลาย่นมากเลยตอนนี้
อะไรคือบวยย่นนะ
เฮ้ย
บัวย่นก็คือบัวย่น
คืออะไรนะเจอกัน
โอเคเจอบางนาเอ้ยเจอ
ถึงแล้ว
ไม่ชนนะใครอ่ะ
คนสวยมาแล้วน่ะ
โอ้ยไอ้หลานเวน
เป่าอะไร
อะไรอ่ะ
หนูเป่าอะไร
กระเป๋า341
แต่เกมว่ามึงซ่านะ
ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด
มีอะไรจะให้ดูด้วยนะมันเป็นเรื่องสำคัญมาก
พ่อยังไม่เคยสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก พ่อสอนให้เป็นเด็กเรียบร้อยน่ารัก
ป๊าป๊า
เดี๋ยวป้าไม่อยู่3 วัน
ขอตั้งเลยครับ
ฟ้องพี่สาวเองให้
ตายมึง
ให้ตูดลาย
ป้าไม่อยู่3 วันเลยเหรอ
ไอพี่ด้าพี่อยู่ไหนวะ
ป้าไม่อยู่3 วันเลยเหรอ
ครับผมนอนเตียงฮะคุณหมอผมจะรักษาไงบวยผมย่นผิดปกติ
โอ้ยผมย่นอะไรคือบวยย่นอ่ะ
ตัดทิ้งตัดทิ้ง
ตัดไอ้ลุง หมอช่วยยังไงฮะมันมีวิธีรักษา
หนูสาวหูใช่ป่ะให้เยอะมากให้เยอะมาก ป้าอยู่ไหนนะ
บวยพี่ย่น
เตียงไหนอ่ะ
ย่นเหรอ
บวย
บวยพี่ย่น เพราะฉะนั้นพี่จะต้องเอาบวยไปละลายน้ำ
อ้าวว่าไงพี่ว่าไงต่อพี่โต
ว่าไงโตเดี๋ยวไม่เป็นไรเพื่อน
ไอ้ว่าไงเพื่อน
พี่ต้องเอาบวยไปละลายกับน้ำก่อนแล้วมันจะหายย่นแล้วมันจะแบบว่าพิ้วอ่ะแบบ
คนอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า
ยืนสวด
มันจะคลาย
ยืนสวดให้ป๊าป๊าเดี๋ยวบวยย่นอีกแล้ว
อันนี้คืออะไรเนี่ยยกมือไหว้อันนี้คืออะไรเนี่ย
ขอให้ป๊าป๊าหายไวๆนะขอพร
เดี๋ยวไปรอบหน้า
ขอพร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าให้บวยปลาย่นอย่างเงี้ยเหรอให้หายย่นอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรคือบวยย่นอ่ะ
บวยไงบวยของผู้ชาย
อะไร
เวลามันแบบพอมันหดตัว
อะไรอ่ะบวยย่นแล้วเหรอคืออะไร
หนาวอ่ะ บวยหนาว
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอากาศเย็นอ่ะ
เจอกันนะเด็ก
เจอกันค่ะ
ครับหายแล้วครับ
ป๊าหนูมีอะไรจะให้ดูป๊าป๊าดูดีๆ
อะไรอ่ะไหนอ่ะ
นี่ครับชี้นิ้วอยู่ครับ
อะไรวะ
เห็นหน้าหนูไหม
แค่เติมหนวด
ไม่ใช่มันขึ้นมาเองนะ
คุย
มันขึ้นมาเอง
สำเนาถูกต้อง
ไปหา
ทำไงดีอ่ะพี่จีเนล
ไปหาม้าเนี่ยม้าหัวเขียวอ่ะไปเรียกม้า
คนไหนอ่ะพี่สลีป่ะเหรอ
บ๊ะจ่างบ๊ะจ่าง
ไอ้ดูเนนี่ลูกมึงเหรอ
ต้องไปเรียกหมา
สำเนาถูกต้องเป๊ะ
ใช่ใช่ไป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 
<laughs>
มามา
ไม่เห็นค่ะ
มามา
เดินได้ดีลูกแดง
What
มามาดูหน้าหนูสิ
ฮะ
มาอะไร
มามา
ป้าจ่างเป็นหม่าม้าเหรอ
โนโนโนไม่มาไม่เบอร์
มามา
ไม่โว้ยไม่
คิดถึงมามาค่ะ ล้างหน้ามา หมูนวดตี
ใช่ค่ะจีเนลเรียบร้อยมากค่ะ
พี่ดิแลนดูหนวดหนูสิ
ไปเก็บรถมายัง
พี่แลนก็ยังหมูไปเชียร์ป๊าป๊าประกวดมิสเตอร์บางนาเปล่า
โอเล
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 แต่ป๊าหนูจะไปเลเซอร์ออกนะ
ทำไมอ่ะเลเซอร์ออกมา
เพราะว่าหนูต้องไปขึ้นเวทีไอดอลพรุ่งนี้
ผมไม่ต้องเลเซอร์หรอกแค่ไปโกนทิ้ง ไอ้เหี้ยชอบไอ้เหี้ยชอบไอ้ลำตามึงแดงเกินไปไอ้เหี้ยใส่แว่นก่อนนะกูไอ้เหี้ยกูหลอน
เอ็นเรื่องไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะ
เฮ้ย
ว่าไงครับ
ฟ้องแล้วเรียบร้อย
ต้องไปโกนหนวด
ทำดีมาก
พี่กระหล่ำทำไม
พี่ว่าคืออะไรอ่ะ
พี่กูรู้จักคลินิกเลเซอร์ดีๆไหมอ่ะ
ดึงออกดิ
มันเจ็บดิ ฮะ
เดี๋ยวอันนี้คือ
จะมีประกวดมิสแกรนด์
ไม่เอามีดโกนโกนก็ได้
พี่มีไหมอ่ะ
หรือพี่ไปประกวดเหรอ
มีแต่ไม้ดิ
มาเร็วหมูขึ้นรถ
อันไหนอ่ะเอ้าคันนี้ว่างเหรอ Let's go ป๊าป๊ามีมีดโกนไหมอ่ะ
มีโกน
เดี๋ยวเอาให้หนูหน่อยนะ
มันมีมีโกนไหนมีมีโกนอยู่3 อัน
มีแบบไหน
อันหนึ่งไว้โกนขนหน้าแข้งอันหนึ่งไว้โกนหนวดและอีกหนึ่งแล้วก็ไว้โกนเหมือนกัน
เอาอันที่ไว้โกนขนจักรแล้มีไหมอ่ะ
ไม่มีใช้อันเดียวกัน ใช้อันที่ไว้โกน เฮ้ย
โกนอะไรอ่ะแบบวะ
หาเรื่องกูหาเรื่องกูมึงหาเรื่องกูแล้วมึงหาเรื่องกู
พี่กะลา
มึงหาเรื่องกูเชื่อว่าหาเรื่องกู อยู่ดีไม่ชอบอยู่ดีไม่ชอบอยู่ดีไม่ชอบหาเรื่องกู
มีตั้ง2 วัน
เดี๋ยวป้าไม่อยู่3 วันนะ
โอเคปะได้ป๊าป๊าหนูจะคิดถึงป๊าป๊านะ
เฮ้ยไม่ได้ตายเฮ้ยไม่คิดถึง
ป๊าป๊าไม่อยู่ไงก็ต้องคิดถึงสิ
ชนแม่งหมด
ป๊าป๊าไปไหนน่ะ
พาไปโกนหนวดนะ
โอ้โหพาไปโกนหนวด3 วันเลยเหรอ
เอ้ยจริงๆเดี๋ยวไม่ต้องโกนเอาทรงนี้ขึ้นเวที
ป๊าหนูเป็นไอดอลนะ
ไอดอลอะไรอ่ะ
kk 609
เราไม่ต้องไอดอลเราคือไอดอล
ไม่ได้นะ
ได้โอเค
โหเสียทรงขอโกนหนวด โกนหนวดก่อนขอโกนหนวดก่อน
ไม่ต้องโกน ถ้าโกนก็ตัดออกจากกองมรดก
โอ้ป๊าป๊า
เอาไงถ้าขึ้นเวทีเนี้ยเดี๋ยวป้าจะส่องดูจากดาวอังคาร
ต้องใส่หนวดขึ้นเวทีเจอจะมีคนมาเป็นโอตุหนูไหมล่ะ
มี
ฮะ
มีอยู่แล้วโอตุพ่อเยอะแยะ
โอ้โหใส่อย่างนี้ขึ้นเวทีแล้วอีกวันหนึ่งขอไปเลเซอร์ออกได้ไหม
ไม่ได้
ตลอดไปเลยเหรอโอ้ my god
ใช่แล้วตลอดไป
ตลอดไปเลยเหรอป๊าป๊า
ทรงแบบ
เกาหลีป่ะ
ไม่เอาเกาหลีไม่เอาเกาหลีคนเขาทำ
ขอทิมหนวดหน่อยได้ไหมขอทริมหนวดหน่อยนะ
คืออะไร
ทริมหนวดอ่ะแบบเปลี่ยน
ดีแลนด์
ดูซิทรงไหนได้
ว่าไงอะไรนะชุดอะไรโทรถามนี่กูก็ไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ยกูกำลังมาเซ็ตผมอยู่ กูกำลังเซ็ตผมอยู่ เฮีย
เอาแบบหล่อเอาแบบหล่อๆหรือแบบฮาๆพี่
โอเคดีแลนด์ โอเคนะ
แย่แล้วต้องมีหนวดขึ้น
โอเค
ต้องมีหนวดขึ้นเวทีอ่ะ
กูเริ่มไม่โอเคอะไรกับบางอย่าง แป๊บนึง กูสั่งเขาโกนหัว
ไปนะ
โอเค กูตัดผมอ่ะมา โอเคเจอกัน โอเคน้องพี่ครับเจอบ้างนะตีไปเลยโอเค โอเคพี่โอเคพี่โอเคถึงแม้พี่จะร้องไห้ก็ตาม
พรุ่งนี้มาดูหนูหรือเปล่าอ่ะ
โอเคพี่โอเค
มาดูหนูไหมหนูต้องเปิดตัวไอดอลน่ะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้งานคริสต์มาสเขาจัดไหนอ่ะ งานคริสต์มาสของเมืองอ่ะ ป้าจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
ผม
เท่แต่ใส่กิ๊กเลยกูงา
สว่างอีกแล้วเหรอ
สว่างจัดเลยกู
นิมนต์ค่ะหลวงพ่อ
นิมนต์เหรอ ไอ้โซนนี้กูเท่นะว่ากูแบดจัดเลย
แบดจัดอะพี่เอ้ยหลุด
เฮ้ยแล้วไปด่าเขาทำไมเนี่ย
ขอโทษพี่กะหล่ำค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เรียกว่าพี่ให้เรียกว่าอา
กะหล่ำ
ใช่
โอเค
เวลาแล้วตอนเนี้ย
เชียตีมว่ายน้ำเหรอ
แต่เมื่อกี้หม่ามาไม่ยอมรับหนูอะป๊าป๊า
มาว่าไง
มาบอกว่าไก่เป็นหมาแต่หนูก็บอกว่าหนูรักหม่ามานะแล้วเขาก็เขินขึ้นรถไปเลยอะ
เขินเลยเหรอ
หนูว่าเขาเขินเขาเสียอาการอะ แบบเจอลูกสาวที่น่ารักอะ
ใช่เหรอใช่หรือไงวะหรือจะโมฮอคสีชมพูมากเลยป่ะ
เก๋ดีนะ
เอาดิ
ก็เล็กเก้นะ
ไอ้มึงโมฮอคกับกูป่ะล่ะ
เอางี้ก็ถ้าหนูมีหนวดแบบป๊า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 ก็ทำผมสีเดียวกับหนูไหมล่ะ
สีอะไรอ่ะ
สีชมพูไง
ให้ตายเหรอ สีไหนวะสีนี้เหรอมันดูมันไม่แปลกกันไหมนี่แล้วแบบนี้
ใจมันจี๊ดน่ะใจมันจี๊ด คนมันจะจี๊ดก็ช่วยไม่ได้นะคะ
ใช่เหรอ
เออแบ๊ป๊าป๊าจ้ะแบ๊ป๊าป๊า
จบ นี่มันแบบว่า present ผมไงพี่น่ะ เน้นผม ตาแดงติดตาแดงไม่ให้ใครเห็น จะได้ไม่น่ากลัว
ฮัลโหล
ไฮไลท์
ครับพี่ใจฟู
ถึงไหนแล้วถึงไหน
กูมีแบบมันน่าจะมีแบบไฮไลท์หัว
ผมครับแป๊บนึงเดี๋ยวไปนะ
เนี่ยทรงเนี่ย
ให้พี่ไปหาที่ไหน
อุลตร้าแมนไม่เคยดู
บางนะได้เลยครับ
รถว่างไหม
ไฮไลท์หัว
ไม่ว่า
บางนา ใช่ไหมได้
ใช่ครับ
นี่ ทรงนี้ก็เท่ดีเหมือนกันดูแบบทรงแบบวัวเลีย
อะไรเลียนะลูกวัวเพิ่งคลอดอะป๊าป๊า
ใช่ นี่ทรงวัวเลียเฮ้ยเท่ว่ะ เชี่ยมึงแบบดูแบบ90เชี่ยชอบอ่ะชอบอ่ะโอเคทรงวัวเลียนี่เลยวู้ฮู้สวัสดีครับผม
ป๊าป๊าลอง boxing ป๊าป๊าลอง boxing
boxing อ่ะ
ทรงอะไรดีวะพี่เอาแบบแจ๋วๆอ่ะ
สวัสดีครับผมโดนจีจีนะฮะ ครับ
เท่นะ
พี่ทรงนี้ผ่านปะ
ก็แล้วแต่มึง
ทรงบอสทรงบอส
ทรงบอสเหรอบอสใส่
ทรงบอสแบบตัดนิดนึงตัดออกนิดนึงไงพี่
ได้เลยอากาศแต่ว่าเมื่อกี้หนูเห็นมันแบบแอบ แบบ กินพื้นที่ของหนังศีรษะไปนิดนึงน่ะ
เป็นใครวะเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ย
อาหมู
เคยน่ะโอ้ยเจ้ากล้วย โทษอีกแล้ว
หายไปตั้งนาน
ขอโทษครับพี่กะหล่ำ
เดี๋ยวหลุดอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวหลุดอีก เดี๋ยวหลุด
คิดถึงหน้าเจ้ากล้วย
แทงลากลงน้ำเลย
ไม่
คิดถึงคุณป้า
พี่เลี้ยงลูกด้วยลำแข้งเหรอ
ช่วงนี้
ครับเจ้าก
ไม่ค่อยมาที่นี่เลยอ่ะ
กูเตะเสีย
ไปเที่ยวไหนน่ะ
เที่ยวหาป้ามาแหละ
เจ้ากลัวคุณป้ามีหนวดแล้วเป็นไงบ้าง เหมือนป้าป๊าไหม
มีหนวดแล้วเหรอ
นี่ไง ป้าป๊า
ก็เข้าอยู่นะ
มองไกลๆก็รู้ว่าพ่อลูกกัน
เหลือแว่น
กูแต่งตัวแบบว่า
เจอกันนะคะปุ้ย
เจอกันครับคุณป้า
มองเห็นปะเนี่ยมึงยังมองเห็นปะเนี่ย มึงโอเคไหม
กระลาบระวังสะดุดก้อนหินนะ
ติม รถมึงคันนู้นรถมึงคันนู้น
คันนี้คัน
มองไม่เห็นไอ้
โลร้อย
มองไม่เห็นโลร้อยโลพันไอ้